เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอน ตำนานวัดพระธาตุศรีจอมทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้าน วันนี้มีตำนานเรื่องเล่าวัดพระธาตุศรีจอมทองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วัดพระธาตุศรีจอมทองตั้งอยู่ที่บ้านลุ่มใต้หมู่ที่สองตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อยู่บนถนนสายเชียงใหม่ฮอดค่ะ วัดพระธาตุศรีจอมทองเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีวรวิหารเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยในความเป็นมานั้นวัดพระธาตุศรีจอมทองบันทึกไว้ว่าสร้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง โดยมีสามีภรรยาชื่อนายสร้อยและนางเมงเป็นผู้มาพบพระบรมธาตุจอมทอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันเก้า มีชายสองคนมาสร้างวิหารชั่วคราวขึ้นและได้นิมนต์พระสารีบุตรเถระมาเป็นเจ้าอาวาส ตามตำนานพระธาตุได้กล่าวถึงสมัยพุทธกาลมีเมืองอังครัฐะอยู่ใกล้กับดอยจอมทองเจ้าเมืองได้อธิษฐานขอพระพุทธเจ้ามาโปรด พระพุทธองค์จึงเสด็จมาโดยทางอากาศ รับบิณฑบาตแล้วเสด็จพยากรณ์ว่า เมื่อนิพพานแล้วพระธาตุพระเศียรเบื้องขวาของพระองค์จะได้ประดิษฐานณดอยจอมทอง พระยาอังครัฐะจึงได้ทรงสร้างสถูปไว้บนยอดดอยจอมทอง ครั้นพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานพระมหากัสสปะเถระได้อธิษฐานขอให้พระบรมธาตุเสด็จไปประดิษฐานณยอดดอยจอมทอง ปีพุทธศักราช สองร้อยสิบแปด พระเจ้าอโศกมหาราชเสด็จดอยจอมทองและทรงสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่ครอบองค์เดิมที่พระยาอังครัฐะทรงสร้างแล้วใช้ก้อนหินปิดปากถ้ำเอาไว้อธิษฐานให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้มาพบพระธาตุในกาลภายหน้าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นายสร้อยและนางเมงสองสามีภรรยามาสร้างวัดศรีจอมทองต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่สิบสอง พระธรรมปัญโยเถระเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองได้เป็นผู้มาพบพระบรมธาตุแต่ก็ได้เก็บไว้ในเวลาต่อมาพระอานนท์จากผู้กามได้มาสืบหาพระธาตุก็ได้พบกับพระธาตุที่พระมหาศีลปัญโยรักษาไว้จึงนำเรื่องนี้ขึ้นกราบทูลพระเมืองแก้วเจ้าเมืองเชียงใหม่พระเมืองแก้วจึงให้พระมหาพุทธาโนสร้างวิหารจตุรมุขและก่อปราสาทไว้ซึ่งภายในบรรจุพระบรมธาตุเอาไว้ ลักษณะศิลปกรรมขององค์พระธาตุศรีจอมทองนั้นเป็นรูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมล้านนาทรงกลม ซึ่งศิลปกรรมภายในวัดจะมีอุโบสถ ศาลาการเปรียญ กุฏิสงฆ์ หอสวดมนต์ มณฑป พระพุทธรูป งาช้างแกะสลัก เครื่องนักรบโบราณ เครื่องชนช้างโบราณ นอกจากอาคารเสนาสนะและปูชนียวัตถุเดิมแล้ว ยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติม เนื่องจากวัดเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม และศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ จึงได้มีการสร้างห้องสมุด พิพิธภัณฑ์ โรงเรียนผู้ใหญ่ตั้งอยู่ในวัดด้วย แต่ในเมื่อวัดไม่ใช่สถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพียงอย่างเดียว ควรจะได้มีการดูแลทุกอย่างในวัดให้มีสภาพของความเป็นท้องถิ่น ที่เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนมากกว่าสิ่งอื่น ดังนั้นที่วัดพระบรมธาตุศรีจอมทองจึงมีประเพณีเกิดขึ้นในทุกปี ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีใหญ่ของชาวจอมทองนั่นก็คือประเพณีแห่ไม้ค้ำสลีนั่นเองค่ะ ประเพณีแห่ไม้ค้ำสลีเป็นประเพณีที่จะดึงดูดทั้งพุทธศาสนิกชนที่อยู่บริเวณอำเภอจอมทอง อำเภอใกล้เคียง และนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดให้เดินทางมาร่วมสักการะและร่วมพิธีแห่ไม้ค้ำสลีเป็นประจำ หากท่านใดที่สนใจอยากแวะเวียนเข้าไปกราบสักการะบูชาพระธาตุศรีจอมทอง เชิญได้นะคะ ที่หมู่ที่สอง ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่